อายาจาทา สันติทาสตาปราชกาชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิทะนันทติเปจะนันทติ ติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในนันทนคาถา ว่าด้วยความเพลิดเพลิน ในบุญกุศล เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี อุทิศเป็นทักขิณานุปทานผล ให้สำเร็จแก่ดวงวิญญาณ ของคุณโยมโกศล แต่งเจริญพาณิชย์ ที่จากพวกเราไปแล้วในระยะอายุ ห้าสิบสามปี ตามสมควรแก่กาลเวลาสืบต่อไป ก็ขอความ สุขสวัสดี จงมีแก่ครอบครัว แต่งเจริญพาณิชย์ แล้วก็ญาติมิตร เพื่อนๆบริวารทั้งหลาย ที่มาร่วมกันบำเพ็ญกุศล อุทิศเป็นทักษิณาผล ให้กับคุณโยมโกศล ในครั้งนี้ ก็เป็นธรรมดาของชีวิต วัฏจักรเกิดขึ้นมาแล้ว แก่ เจ็บแล้วก็ตาย บางคนก็ยังไม่แก่เท่าไหร่ ก็ตาย ก็เป็นธรรมดาของชีวิต ชีวิตในสังสารวัฏ พระพุทธองค์บอกว่าเป็นอนันตะ อนันตะคือมันไม่มีเบื้องต้นไม่มีที่สิ้นสุด ไม่รู้ว่าจะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหน เมื่อชีวิตหมุนไป หาขอบเขตไม่ได้ สิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ให้กับชีวิตก็คือ ธรรมะ ถ้าปราศจากธรรมะ ก็ ดูตัวอย่าง ในประวัติศาสตร์ ของพระพุทธศาสนา ในสมัยที่ยังไม่มีพระพุทธศาสนา ประชาชนในยุคนั้นก็ ไม่รู้จะหาอะไรเป็นที่พึ่ง พระพุทธองค์ถึงกับตรัส ในสมัยพุทธกาลบอกว่าประชาชนในยุคนั้นเยเกจิ ไป ถือพวกป่าพวกภูเขาพวกต้นไม้ ถือผีถือจอมปลวกเป็นสรณะ แต่ว่าเมื่อมีธรรมะจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมะของพระองค์นั้นก็เลย ชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน ให้พ้นโศกวิโยคภัย ก็ ประชาชนก็มีที่พึ่ง เพราะอาศัยธรรมะ ถ้าไม่มีธรรมะ ก็เหมือนอยู่ใน อันธการ ความมืดอวิชชา หาที่พึ่งไม่เจอ ถ้าเราเข้าใจธรรมะจริงๆ ธรรมะนั้นก็ตั้งแต่เรา มารับ ศีล ตั้งนะโม ถ้าคนเข้าใจบาลีลึกซึ้ง หรือ ลิงวิสติกภาษาศาสตร์ ในด้านธรรมะได้สั่งสมเอาไว้ พวกนิรุตติภาษาก็จะนำเข้าไปสู่เนื้อหา ตั้งแต่นะโม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัวนั้นก็เราเข้าใจว่าความนอบน้อม แต่ถ้า ดูรากศัพท์จริงๆก็คือมาจากนามธาตุ นามะก็คือนามะ เราจะเห็นพระท่านพูดคำว่ารูปนาม นามตัวนั้นก็คือนโม นามก็คือใจของเรา ให้น้อมไป ตัสสะภะคะวะโต ต่อพระกรุณาคุณของพระพุทธเจ้า ที่สอนให้เรานั้น มีความกรุณา ต่อผู้ที่ ตกทุกข์ได้ยากทั้งหลาย พระองค์ทรงเห็นพวกเราว่าเป็นผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ตกอยู่ในกองทุกข์คือการเกิดแก่เจ็บตาย ไม่สามารถพ้นไปได้พระองค์ก็ จึงมีนามว่าพระภควาแปลว่า ผู้ที่ทรงกรุณาต่อสรรพสัตว์ จำแนกแจกแจงแสดงธรรม ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้ฟัง แล้วประการที่สองก็คือ อรหัตโต อรหัตโต ก็คือแสดงคุณของพระอรหันต์พระพุทธเจ้านี่เป็นพระอรหันต์นะ ถ้าแยกศัพท์ก็อระบวกหะ อระแปลว่าข้าศึก ข้าศึกไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะโมหะในจิตในใจ โลภโกรธหลงพระองค์ทรงหะหะก็คือหังฆ่าไปเสียหมดทั้งสิ้น ไม่ให้โลภโกรธหลงที่เป็นกิเลสโลภะ ตัณหามานะทิฏฐิวิจิกิจฉาเกิดขึ้นมา ในใจได้อีกต่อไปเรียกว่าประหารได้ด้วยความเป็นพระอรหันต์ของพระองค์ อันนี้ก็ชี้ให้ถึงความเป็นวิสุทธิคุณ ของพระพุทธองค์ ถ้าเราไม่เข้าใจถึงเราตั้งนะโมร้อยครั้ง เมื่อไม่มีผู้ชี้ทาง เราก็ยังเป็นผู้ที่เข้าไม่ถึงนะโม พอประการที่สองเสร็จไปแล้วก็ประการที่สามก็คือสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะพระองค์นั้น มีพระปัญญาธิคุณ สัมพุทธะคือตรัสรู้แล้วตื่นแล้ว สัมมาก็คือโดยชอบ แล้วก็ด้วยพระองค์เอง เป็นพระสยัมภูญาณคือตรัสรู้พ้นกิเลสเป็นพระอรหันต์ มีเมตตานำธรรมะอันบริสุทธิ์ มาแสดงแก่เราท่านทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายนั้นบางทีก็อาศัยความอันธการมืดบอดในจิตในใจของตนเอง ไม่สามารถที่จะเข้าใจถึง พระ วิสุทธิคุณ พระกรุณาคุณพระปัญญาคุณของพระพุทธองค์ได้ ก็ยังหลงงมงายอยู่ในความคิด ในจินตนาการของตนเอง ที่มันน้อยนิด แล้วก็ มันยึดถืออะไรไม่ได้ ในธรรมะของพระพุทธองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลนัก สามารถ ทำบุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ให้เป็นพระอรหันต์ได้ แม้แต่ผู้ที่ฟัง พอฟังน้อมใจตามมนโมใจของข้าพเจ้านั้น น้อมไปแล้วสู่ พระอรหันต์พระองค์นั้น น้อมไปแล้วสู่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น น้อมไปแล้วสู่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น แค่เข้าใจถึงนะโม เข้าถึงนะโม เข้าถึงพุทโธ ว่าพระพุทธองค์ทรงรู้ทรงตื่นทรงเบิกบานแล้ว เหมือนบัวที่มันบานแล้ว เบิกบานเป็นสภาพที่ น่าพอใจเขาเรียกว่านันทติ นันทตินั่นแหละ เมื่อเข้าไปถึงแล้วใจก็จะเบิกบาน ในพระพุทธคุณ คนที่เข้าใจก็สามารถที่จะกล่าวได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นนะโม พุทธายะ นะโมภะคะวะโต นะโมอะระหะโต นะโมสัมมาสัมพุทธัสสะ เมื่อเข้าใจแล้ว พุทธคุณไม่มีจบสิ้น นำความยินดี มาให้ในจิตในใจ แม้แก่ผู้ที่กล่าวเพียงคำว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คนที่มีสติปัญญาเพียงพอก็จะเข้าถึงธรรมะได้ โดยบริบูรณ์สิ้นเชิง แต่ว่า เมื่อนะโมเราก็ยังไม่เข้าใจ แสวงหาว่าธรรมะนั้นมันคงอยู่ไกลแสนไกล แต่ธรรมะนี่มันอยู่ใกล้ๆอยู่ในจิตในใจของเรา ถ้าใจของเราตั้งมั่น มีสติปัญญา มีองค์มรรคอยู่ในจิตในใจ เราก็สามารถที่จะพบพระธรรมข้างใน พระธรรมที่เข้าไปพบแล้ว มันจะสงบมันจะสว่างมันจะเย็น ตั้งไว้ที่หัวก็เย็นหัว ตั้งไว้ที่ใจก็เย็นใจ ตั้งไว้ที่ไหน ก็มีแต่ความสงบเย็น เมื่อสงบแล้วเย็นแล้วสว่างแล้ว บริสุทธิ์แล้ววิสุทธิแล้ว อันนั้นแหละเป็น นันทนะ จะเป็นนันทนกถาที่ ไม่มีวันจบสิ้น พูดถึงครั้งใดก็น่าบันเทิง น่าเบิกบานน่ายินดี น่าน้อมใจแล้วก็ น่าเข้าไปอยู่ข้างใน ของความเพลิดเพลิน ในพุทธคุณ ทั้งหลายทั้งปวง อันนี้ เมื่อเรามีจิต ที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมะ เราก็จะเห็นว่า กิเลสอาสวะทั้งหลาย จะสามารถที่จะเข้ามาอยู่ไม่มีเลย ใจนั้น เหมือนกับท้องฟ้า สว่างไสว กว้างใหญ่ไพศาล เป็นอนันตกาล ที่ รับได้ทุกอย่าง ทั้งเรื่องความพลัดพรากทั้งเรื่องความต้องจาก เรื่องความเศร้าเสียใจใจนั้น ก็ กว้างใหญ่ว่างเปล่า แล้วก็ ไม่ให้ความรู้สึกอะไร กับ สิ่งเหล่านั้น แต่จะให้ความรู้สึกเพลิดเพลิน ในธรรมะ ในพุทธคุณ อันนี้แหละเป็นความเพลิดเพลิน ที่แท้จริง เมื่อเราเข้าใจนันทนกถา เราก็จะเข้าใจว่าพระพุทธศาสนานั้น เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเรา บางอาจารย์ก็บอกว่าตั้งจิตไว้ ที่ใจเนี่ยกลางอกที่ใจ ไม่ออกไปไหน ดูความสงบที่นั่น ดูความสวยงามดูความเบ่งบานของธรรมะ ดูความนันทนาการของธรรมะ ที่มันผลิบานอยู่ที่จุดนั้น เราก็จะเป็นผู้ที่ สงบเย็น แล้วก็มีความสุข ในธรรมะได้ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมะ เรียกว่ามีธรรมะเป็นที่พึ่งเราก็จะเป็น ธัมมังสรณังคัจฉามิที่เรารักกันไป พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แต่ละบทนั้นล้วนลึกซึ้ง แต่ละบทนั้นล้วนบริสุทธิ์ แต่ละบทนั้นล้วนนันทนกถาทั้งนั้น เมื่อเรา ได้ตรวจตา ด้วยสติปัญญา เราก็จะเห็นมัน อย่างแท้จริง ธรรมะของพระพุทธองค์นั้น บางทีพระองค์ก็นำมาแสดง ง่ายๆแค่คำว่านโม นามใจน้อมเข้าไป ใน ปัญญาคุณวิสุทธิคุณ มหากรุณาธิคุณ ใจเราก็จะปีติเบิกบาน อย่างหาประมาณไม่ได้ อันนั้นแหละเป็นความ เพลิดเพลินอย่างแท้จริง ถ้าเราไปหาความเพลิดเพลินที่อื่นเพลิดเพลินในกาม รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส สุขจับสุขจูบสุขรูปสุขคำมันก็ แค่เช้าค่ำประเดี๋ยวประดาว มันก็เปลี่ยนแปลง แล้วก็ไม่คงอยู่ สุดท้ายเราก็กลับมา ทุกข์เหมือนเดิม แต่ว่าถ้าอาศัยพระธรรมอาศัยพระพุทธ อาศัยพระสงฆ์ เราก็จะ เป็นผู้ที่ เบิกบานธรรมปีติ เมื่อได้ปีติแล้ว ใจก็จะอิ่มเป็นสุข เบิกบานอยู่ภายใน เหนือปีติขึ้นไปคืออะไร เหนือปีติขึ้นไปก็คือสุข ความสุข ความสงบ ความเย็น ความ เรียกว่าอิ่มเอิบ ข้างนอกอิ่มเอิบข้างใน กายใจ บริสุทธิ์ เป็นหนึ่งเดียว กับธรรมะ เราก็จะเป็นผู้ที่ เบิกบานในปัจจุบันนี้ เบ่งบานในเดี๋ยวนี้พุทโธ เราก็จะเป็นอนุพุทโธที่ ตามรู้ในบัดนี้ เป็นผู้ที่ มีที่พึ่ง แม้ในสังสารวัฏที่ มันหาที่สุดหาที่พึ่งอะไรไม่เจอ แต่พอหันเข้าหาธรรมะ เราก็จะได้ที่พึ่ง ยิ่งคำว่าธรรมะถ้าเราสะท้อนเข้าไปมองเข้าไป ธรรมะคืออะไร บางทีเราได้ยินแต่ธรรมะธรรมะ จบสจบดร จบรส แต่ธรรมะคืออะไร บางทีเราก็ไม่ได้หาความหมายมัน ธรรมะจริงๆนี้ก็เรียกว่า เป็นสภาพของ พระธาตุพระในการทรงไว้ ทรงไว้ซึ่งอะไร ทรงไว้ซึ่งบุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม มีใจเป็นธรรม มีใจอยู่กับธรรมะ มีธรรมะเป็นที่พึ่ง ทรงไว้ซึ่งบุคคลผู้นั้น ไม่ให้ตกไปสู่อบายภูมิ คือนรกเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เป็นผู้ที่พ้น เพราะอาศัยธรรมะ ธรรมะนั้นจึงเป็นที่พึ่ง ที่เราได้กล่าวว่าธัมมัง สรณัง คัจฉามิ พระธรรมนั่นแหละเป็นที่พึ่งของเรา ร่างกายอัตภาพสังขาร เป็นที่พึ่งได้ไหม ก็ได้ระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายมันก็ต้องจากไป ก็ดูโยม โกศล ที่จากพวกเราไป เราก็จะระลึกด้วยสติปัญญา เมื่อเราเป็นผู้ที่มีสติปัญญา สติตัวนั้นก็ เป็นแสงสว่าง ปัญญาก็เป็นแสงสว่าง สติเป็นองค์มรรคชื่อว่าสัมมาสติ ปัญญาก็เป็นองค์มรรคชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ เมื่อสัมมาสติสัมมาทิฏฐิ มีขึ้น องค์มรรคทำงาน เราก็จะ ไม่เป็นทาสของ กิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงทั้งหลาย เราก็จะผ่านพ้นมันไปได้ เราเป็นผู้ที่ มีธรรมะในจิตในใจ มีธรรมะเป็นที่พึ่ง จะอยู่ในโลกนี้เราก็มีความสุข จากโลกนี้ไปแล้ว เราก็มีความสุข มีความเบิกบาน มีความนันทนาการ สมบาลี ที่อาตมาได้ยกเป็นนิเขปบทไว้ ในเบื้องต้น อิทะนันทติเตจะนันทติกตปุญโญอุภยตะนันทติ โสนันทติ โส อนันทติ สุขติงคโต นันทติ เมื่อเรา มีบุญเป็นที่พึ่งมีธรรมะเป็นที่พึ่งมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เราก็จะเป็นผู้ที่ มีความนันทนา มีความเบิกบาน มีความแจ่มใส มีความสงบ มีที่พึ่งในภายในของเราได้ นี่ก็เป็นคาถาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสเอาไว้ เป็นคาถาที่ผู้ที่ ตรัสรู้แล้ว ได้นำมาแสดง ให้กับผู้ที่มืดบอด อย่างพวกเรา เพราะเรานี่เป็นผู้ที่มืดบอด มืดบอดก็เรียกว่าอยู่ในอันตรการ อยู่ในความมืด แต่เราก็ไม่รู้ตัวว่าเราอยู่ในความมืด เราอยู่ในความน่าสงสาร แต่เราก็ไม่รู้ตัวว่าเราเป็นผู้ที่น่าสงสาร พระองค์มองเห็นเราบอกว่ามหาการุณิโกนาโถ พระองค์นั้นเป็นที่พึ่ง มีความกรุณาต่อพวกเราเป็นอย่างมาก เรียกว่ามหาการุณิ มหาการุณ ต่อพวกเราเป็นผู้ที่ประสบทุกข์ ประสบต่อความเกิดแก่เจ็บตาย ประสบต่ออารมณ์โลภโกรธหลง ประสบต่อกิเลสตัณหา ประสบต่อทุจริต ประสบต่อ ความไม่ยุติธรรม ประสบต่อความน้อยเนื้อต่ำใจ ความประสบทั้งหลายเหล่านั้น จะมลายหายไป เมื่อได้กล่าว คำว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันนี้ก็ เป็นเครื่องที่ชี้ให้เราได้ดู ในสมัยพุทธกาลก็เหมือนกัน พุทธกาลเราศึกษาพุทธศาสนา เราไม่ใช่ศึกษาด้วยระบบของความคิดอย่างเดียว เพราะความคิด ความคิดก็ยังเป็นแค่จินตา จินตานั้น ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาทั้งหลายได้ เพราะว่า จินตาทุกครั้งที่จินตา ทุกครั้งที่มโน ทุกครั้งที่เกิดความคิดขึ้นมา ความทุกข์ก็เกิดตามขึ้นมา เราก็ยังไม่รู้ตัวว่าเราทุกข์ ทุกข์เพราะความคิดของเรา บางทีเราคิดทั้งวี่ทั้งวัน หยุดคิดก็ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะหยุดคิดยังไง ใจก็สอนให้เราคิด แต่เราก็คิดจนปวดหัวคิด คิดมา เป็นสังสารวัฏ เราก็ยังไม่เห็นคำตอบ แต่ธรรมะทางพระพุทธศาสนาบอกว่ามันเลย ปัญญาในระดับของความคิด ระดับของกระดาษ ระดับของใบประกาศ ระดับของสอของ รอรอ ของการศึกษา เลยระบบของความคิด เป็นระบบของภาวนา ภาวนาเมื่อถึงที่สุดแล้ว มันก็จะดับทุกสิ่ง แม้กระทั่งความคิด เมื่อคิดดับ กิเลสที่อาศัยความคิด ไม่ว่าจะเป็นโลภโกรธหลง ก็จะดับ ดังพระองค์ตรัสบอกว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจงละรูปนี้ รูปนี้ ไม่ใช่ของท่านทั้งหลาย คำนี้บางทีเราฟังไม่ เข้าใจ แต่ละรูปนี้ รูปนี้ไม่ใช่ของเรา ละยังไงบางทีก็ไปฆ่าตัวตาย สมัยก่อนพุทธกาลบอกละรูปนี้นะ ก็ไปฆ่าตัวตายกันเยอะแยะเพราะว่า คิดว่าละรูปคืออัตภาพสังขาร แต่พระองค์ตรัสนั้นลึกซึ้ง บอกว่าละรูปนี้ก็คือละ โลภโกรธหลงที่มันอาศัยรูปนี้เกิดขึ้น อารมณ์ทั้งหลาย ที่มันอาศัยรูปนี้เกิดขึ้น ให้ละตัวกิเลสตัณหาเหล่านั้น ไม่ได้ให้ละ รูปนี้ แต่ละ กิเลสตัณหาที่อาศัยรูปนี้เกิดขึ้น ทำไมเรายังไม่ละเพราะว่า เรายังมืดบอด แต่เมื่อไรเราเกิดปัญญาขึ้นมา เห็นตามความเป็นจริง รูปสังขารอัตภาพที่เราตกแต่งทำให้สวยงาม ทำให้หล่อเหลา ถ้าหันมาดูทาง ความเป็นจริง มาดูทาง ธาตุ มาดูทางอาการสามสิบสองผมขนเล็บฟันหนังเนื้อ เป็นกระดูก ตับไตไส้พุง ทั้งหลายเหล่านี้แยกออกมา เอาตับไตไส้พุงมาไว้ข้างนอกแล้วมานั่งฟังธรรมดู มันจะน่า สะดุ้งน่าสะอิดสะเอียน น่าขยะแขยง ไม่น่ารักเลย ของใครก็ เหมือนกันหมดทุกคน ถึงจะแต่งให้สวยงามปานใด แต่ตับไตไส้พุง ก็มีสภาวะที่ ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ถูกเผาไฟ ทำลายไป เหลือไว้ แต่กระดูกเหลือไว้แต่ธาตุ เราก็ยังไปยึดธาตุ ธาตุปู่เราธาตุย่าเราธาตุยายเราธาตุลูกเรา แต่ความจริงทั้งหลายเหล่านั้นมันก็สอนให้เรารู้ ว่าถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงเมื่อไหร่ ธาตุก็คือธาตุ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขายึดถือ มั่นคงอะไรไม่ได้ใจสว่างใจสะอาดใจสงบ ใจก็จะพบกับ พระธรรมใจก็จะมีที่พึ่ง ใจก็จะเป็นสุข อันนั้นคือสำคัญ เราไม่ต้องไปแสวงหาความพิสดารอะไรในธรรมะมาก เมื่อเราฟังแล้วสงบเย็น เห็นความจริงได้ อันนั้นแหละก็คือความอัศจรรย์ ของธรรมะ ธรรมะน่าอัศจรรย์ พระราชามาเจอธรรมะ ก็ทิ้งราชสมบัติ อย่างตัวอย่างพุทธกาลพระมหากัปปินะ พอมาเจอพระพุทธ เจอพระธรรม ทิ้งราชสมบัติ แต่ก่อนเคยหลงไหลว่าราชสมบัตินั้นให้ความสุข หลงไหลมาก แต่พอ เจอธรรมะโอ้โหก็ ปฏิบัติธรรมไปภาวนาไป จนกระทั่งหยุดทุกอย่าง หยุดจินตนาการหยุดสร้างภาพ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมะ เพราะในสมัยนั้นก็ถึงกับเอ่ยวาจาบอกว่าอโหพุทโธ อโหธัมโมอโหสังโฆ พระพุทธเจ้านี้น่าอัศจรรย์ พระธรรมน่าอัศจรรย์ พระสงฆ์ก็ น่าอัศจรรย์ แล้ว Amazing น่าอัศจรรย์จริงๆเมื่อเรา เข้าไปถึงจุด ที่น่าอัศจรรย์ของธรรมะ แม้แต่เพียงคำบทสองบท แม้แต่เพียงบทนะโม พุทธายะ ก็ให้ความสุข ให้ความเพลิดเพลินที่หาประมาณไม่ได้ อันนี้ก็กล่าวไว้ พอสังเขป ให้เกิดเป็นบุญ เป็นกุศล สำเร็จแก่ดวงวิญญาณ ของคุณโยมโกศล แต่งเจริญพานิช หากว่าอยู่ในที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ก็ขอให้สุขเบิกบาน อยู่ใน ภพนั้นๆที่ตนสถิต มีธรรมะเป็นที่พึ่งมีกุศลผลบุญ ที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันทำ นำพาตั้งแต่วันแรก จนมาถึงวันนี้ วันที่สุดท้ายที่จะต้อง ชาปนกิจ ดินไปสู่ดินน้ำไปสู่น้ำลมไปสู่ลมไฟไปสู่ไฟ วิญญาณไปสู่ อนันตะ สู่สังสารวัฏสู่โชคชะตา และโชคชะตาเหล่านั้นก็จะ ค้นหาเราจนเจอ อันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา มากไปก็ จะเลยพิธีกรรม ท้ายสุดก็ขอ อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา ด้วยอำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงรวมกันเป็นเดชะพระปัจจัย อำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละ คิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใด อันเป็นไปโดยชอบและประกอบไปด้วยธรรม ขอให้สิ่งที่ประสงค์จำนงหวังนั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมมโนรสความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกประการ เทศนาโวหารที่อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงมา ในนันทนกถา ก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
ครับเชิญกรวดน้ำครับ ตัวกรวด